สวัสดีครับผมโอนะครับผมจากแอดมินเพจ NT ratchaburi นะครับผมแล้วก็เพจ Prime81 photo นะครับผมวันนี้ก็นานๆจะมาเจอกันทีครับพอดีว่าผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งผมเนี่ย เจอกับตัวเองเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตที่บ้านนะครับซึ่งผมใช้เน็ตของ NT นี่แหละแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยมันเป็นรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าในที่นี้คือหมายความว่ามันจะมีไอ้เจ้ากล่องแปลงสัญญาณจากไฟเบอร์ออปติกเนี่ยแล้วก็แปลงสัญญาณมามามา ใช้ผ่านที่เราเตอร์ Wi-Fi อีกทีนึงนะครับผมหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูครับ โอเคนี่คือหน้าตารุ่นเก่านะครับที่ใช้ที่บ้านนะครับก็คือมันจะต้องผ่านกล่อง โอ เอ็น ยู ก่อนแล้วก็ไปเข้าที่เราเตอร์มาใช้สายแลนปล่อย Wi-Fi อะไรยุ่งยากมันมีสองขั้นตอนครับมันมีแบบมันผ่านจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองถูกไหมครับอันนี้คือใช้งานได้นะครับผมแต่ว่าผมหงุดหงิดครับคือหมายความว่าคลิกแล้วมันไม่มาในทันทีฮะมันจะแบบ หน่วงๆนิดนึงเวลาดู YouTube ก็กดอะไรเงี้ยมันก็มันก็หน่วงนิดนึงวิสองวิแล้วมันก็ถึงจะไหลมาอย่างเงี้ยนะครับก็คือเอ่อผมก็เลยเปลี่ยนอุปกรณ์ครับซึ่งตอนนี้ เป็นที่บ้านเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นเจ้าอุปกรณ์ตัวใหม่และสีดำนะครับ อ่ารุ่น ZTE นะครับรุ่นน่าจะรุ่นหก เอฟ หกแปดศูนย์ นะครับผมไม่แน่ใจนะครับแต่น่าจะใช่นะซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เป็นอุปกรณ์รุ่นใหม่นะครับแล้วก็วิธีการจ่ายสัญญาณของเขาเนี่ยเอ่อค่อนข้างที่จะเรียกว่า เป็นเทคโนโลยีใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวถ้าอธิบายมากไปกว่านี้มันจะเป็นการเจาะลึกให้มันงงกันไปอีกก็คือมันเป็นตัวใหม่แหละแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดสัญญาณได้ดีกว่าตัวเก่ามากเลยนะครับซึ่งตัวมันเนี่ยรับสายหัวแปลงจากไฟเบอร์ออปติกเข้าที่ตัวมันเลยแล้วก็ปล่อยสัญญาณได้ทั้ง สองจุดสี่ ทั้ง ห้า จิกแล้วก็ดีไหลลื่นด้วยนะครับพอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเวลาผมใช้งานที่บ้านเนี่ยใช้ iPhone สิบสอง ใช้โน้ตบุ๊กใช้อะไรอย่างเงี้ยเชื่อมต่อกันหลายๆเครื่องแบบไหล work ดีมากไม่ต้องมานั่งแบบหน่วงให้ให้เราหงุดหงิดอะไรเงี้ยครับผมคือมันเห็นได้ชัดคือเราคนใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเราจะสัมผัสได้เลยว่าเออมันไหลได้จริงๆมันมันไหลได้ดีจริงๆมันไม่ติดนะครับผมก็มีเทคนิคตรงนี้อยากจะมาบอกลูกค้าอยากบอกเพื่อนๆนะครับผมสำหรับใครที่เป็นลูกค้า NT อยู่นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เขาก็พยายามที่จะเข้าไปเปลี่ยนอุปกรณ์ให้แล้วนะครับให้เป็นรุ่นใหม่แต่บางบ้านนะครับเพื่อนๆบางคนก็อาจจะแบบใช้งานอยู่ก็ไม่เห็นเป็นอะไรมันก็ไม่ได้แดงไม่ได้เจ๊งอะไรแต่ว่าก็ใช้ไปอะไรเงี้ยครับมันจะมีสะดุดนิดนึงอะไรเงี้ยครับลองเปลี่ยนครับผมลองเปลี่ยนลอง อ่าเปลี่ยนอุปกรณ์ดูนะครับผม ผมว่าไหลลื่นอ่ะคือผมที่บ้านผมเนี่ยผมใช้เองผมถึงก็เลยเอามาเล่าเป็นประสบการณ์ให้ฟังนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับหรือว่าที่บ้านเออดูแล้วอุปกรณ์บ้านเรายังเก่ามากนะครับใช้มาหลายปีเก่าจริงๆนะครับก็อยากจะเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่อะไรอย่างนี้ผมทิ้ง Line Official พร้อม ไอ ดี ตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็ ยังไงก็ add ไลน์เข้ามาแล้วก็มาสอบถามได้นะครับ ว่าเปลี่ยนอุปกรณ์ยังไงโปรโมชั่นตอนนี้ไปถึงไหนแล้วอยากจะเพิ่มเน็ตอะไรอย่างนี้เดี๋ยวนี้เขาให้บริการกันเป็นพันเมกเลยนะครับ เป็นจิกกันเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้นิดนึงใน YouTube นะครับผมแล้วก็ ถ้าผมมีข้อมูลใหม่ๆอ่าไปเจอเทคนิคอะไรดีๆอย่างนี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ